เหลือแต่ก้อนรีวิวแล้วนะ เหลือแต่ก้อนรีวิวแล้ว คาร์ดิแกนอันนี้กระดุมหน้า ลิซ่าด้วยได้เลยค่ะพี่ลิซ่ามียีนชายอาจจะเป็นรอบบ่ายให้นะคะลูกค้า
ตัวนั้นโคตรสวยอ่ะ
สวยๆมาทางนี้แม่ ป้ายบลูนะคะ สี่สิบห้าโลนะแม่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกระดุมหน้ามาแล้วกระดุมหน้าขายดีมาก นะคะ กระดุมหน้าขายดีมากลูกค้าอุ้ยดูดูแม่งานปัก งานปักทั้งตัว สวยมาก อันเนี้ยเคาะเลย
อุ้ยน้องสีน่ารักมาก
ต้องมีเออน่ารักมีติดแบบ hoodie ด้วยซิปหน้าแบบนี้ผ่าหน้าผ่าหน้าล้วนเปิดยืดดำหน่อยได้เลยค่ะพี่ยืดดำเดี๋ยวคอยต่อให้นะคะเดี๋ยวไล่ให้เลยลิซ่ายืดดำ ห้าห้า แอล นะคะลูกค้ารอเลยนะ
อุ้ยเราใส่เขาดีจัง
จริงอันนี้หนูก็จะตีให้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัว เก้าสิบ ตัวไม่เกินนี้นะแม่เพราะว่าไซส์ใหญ่มากแม่ลองสังเกต
น่ารักมาก
ไซส์ดีมากไซส์ดีมากลูกค้า
ฟ้าแปดเจ็บไปให้หน่อยนะ
ประมาณตัวนะพี่พลอยบอกเลยผ่าหน้าล้วน
เนี่ยตัวที่ที่แพรถือโคตรสวย
นะคะเด็ดๆเปิดไปแล้วค่ะพี่อุ้ย
อุ้ย สวยมาก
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 อันนี้ อันนี้แต่งเพชร เพชรแบบเพชรตะโกนสวยมากงานโคตรอลัง
สวยมาก
อันนี้สวยอันนี้สวยเก๋เลยเก๋มากใครทันลูกรีวิวเอาลูกค้ารีวิวมีแค่ลูกเดียวนะ รีวิวมีแค่ลูกเดียวอันนี้กิมมิกอยู่ที่กระดุมนะ กิมมิกอยู่ที่กระดุมเอออย่างสวย อ่ะรหัส ซี เอฟ จากสามพันเก้า
จอจานสองสามค่ะ
จอจานสองสาม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบอยากได้เอง อยากได้เอง จอจานสองสามค่ะแม่ นาทีนี้ใส่ไหมพรมแล้วสวยอะ ใส่ไหมพรมแล้วคือดีคืองาม
โซเอาค่ะ
โซเอาค่ะขอบคุณค่ะจอสองสามไปแล้วเรียบร้อยคาร์ดิแกนบางคนเรียกหนาปานกลางเออแต่ของหนูจะเป็นคาร์ดิแกนไหมพรมเลยนะลูกค้าเพราะว่าหนาทุกแบบนะจะเป็นรุ่นหนาอย่างเดียวไม่ปนบางนะคะถ้าเป็นรุ่นบางจะเป็นงานญี่ปุ่นจะเป็นอีกรหัสหนึ่งไปเลยรุ่นนี้จะไม่ปนตัวบางจ้อยนะคะลูกค้าจะเป็นรุ่นหนาอย่างเดียวเลย
เราเป็นผ้าแบบมีน้ำหนักเลย
ใช่ผ้ามีน้ำหนัก นะคะผ้ามีน้ำหนักทุกรุ่นทุกตัวเลยนะคะลูกค้า หนูเอา เอฟ พี เจ มาต่อ แล้วก็ทยอยเอารุ่นขอบออกมาเลยลูก นะคะทยอยเอารุ่นขอบมาได้เลยสวยอะแม่ใครเดี๋ยวรอดูรุ่นขอบอีกรุ่นหนึ่งนะอันเนี้ยรุ่นธรรมดาเดี๋ยวมีรุ่นขอบอีก ไหมพรมเด็กยังเลยค่ะพี่สุขใจไหมพรมเด็กยัง นะคะไหมพรมเด็กก็สวยนะพันเก้าใช่ไหม เอ สามสิบหก พันเก้าร้อย ถูกๆเลยแม่หนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
มีติดผ้าทาง
แล้วเด็ดแล้วไอ้ไหมพรมเด็กหนูเหลือแค่สิบก้อนสุดท้ายลูกค้า นี่
เอ้ยพี่ใส่
เหลือแค่สิบก้อนสุดท้าย
โลกคิดอะ น่าพี่ซ้าย
ขอดูสีแดงให้เข้ากับให้เข้ากับคริสต์มาสนี้
เดี๋ยวโดนพี่ซ้าย เดี๋ยวโดนพี่ซ้ายต่อยอ่ะ
ให้เข้ากับคริสต์มาส นี่สวมหัวไปแล้วแม่ F ไปแล้วระบบไม่ดูดพี่เอวาพิมพ์ละใช่ไหมพี่พี่
แต่พี่ซ้าย พี่แสกจะต่อยกับแฟนนะ
เอวาถูกถูกต้องไหมพิมพ์เป็นรหัสไหนแม่เดี๋ยวหนูเช็คของให้
แต่นี่
เพราะว่าหลาย ๆ ตัวหมดไปแล้วนะพี่นะ
อุ้ยไอ้นี่พี่พลอยเป็ดอะไรนะเดอะดัก
The Duck Donald Duck แก
โดเดอะดัก เดอะดัก
hood ยังไม่ไปแม่ hood ยังไม่ไปกำลังไล่ให้เลยไล่งานให้เลยค่ะแม่
เดอะดัก เดอะดักอย่างสาว
งานสวยๆทั้งนั้นเลย สวมหัวเหลือแต่รุ่น crop ค่ะพี่สวมหัวรุ่นปกติหมดนะ รุ่นพรีเมียมธรรมดาหมดแล้ว ตอนนี้จะมีแต่รุ่นที่เป็น crop พี่เดี๋ยวรอดูรุ่น crop ก็น่ารัก รุ่น crop ก็สวย รุ่น crop ก็สวยเหมือนกันลูกค้า F ไปเยอะไม่ได้เลยแรงมาก แม่ เผื่อมีลูกรีวิวเราจะ F ได้ทัน รอรอ F ลูกรีวิวต่อ รอ F ลูกรีวิวต่อ นะคะ <laughs> ทำยังไงถึงจะดูดบอกหน่อยเออเน็ตต้องไวนะจังหวะนี้
อะไร
เน็ตต้องไวนะ ไหมพรมเด็ก รายการที่เท่าไหร่คะ ไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะแม่นะไล่ไปเรื่อยๆเลยอ่ะผ่าหน้าซัมนี้นะผ่าหน้าซัมนี่นะ
ห้า L อยู่แล้ว ที่ที่อังกฤษค่ะ
ลูกค้าเดี๋ยวจะไปต่อรายการต่อไปให้ เอฟ พี เจ เพราะว่า เอฟ พี เจ หนู
เฮ้ยสั่นสั่นสั่น
เอา เอฟ พี เจ มาก่อน แล้วก็ไหมพรมเด็กไหมพรมเด็ก
ตั้งใจดิ I'm sorry sorry.
ไหมพรมเด็กยังมีอยู่
มีแปดลูกค่ะ
แปดลูกแล้วตอนนี้